ซึ่งหลังจบงานเนี่ยบิ๊กอ๊อดเองเนี่ยโหโดนสื่อห้อมล้อมนะครับก็ถือว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ออกงานแล้วก็ไม่ได้สัมภาษณ์สื่อเลยนะครับหลังจากที่มีประเด็นร้อนในเรื่องของผลงานทีมชาติไทยในช่วงปฏิทินที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งยิ่งไม่ได้เจอตัวไม่ได้ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจในช่องของผมด้วยนะครับ ชุ ปรัชญานั่นเองนะครับใน YouTube Channel นะฮะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงควันหลงของการจับสลากนะครับฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric ครับสองพันยี่สิบสองนะครับหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่เราเข้าใจกันนะฮะก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในสาย A นะครับก็มีอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับกัมพูชา แล้วก็อีกหนึ่งชาติจากรอบคัดเลือกไม่ติมอร์หรือก็บรูไนนั่นเองนะฮะแล้วก็การแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเนี่ยก็จะกลับมาเป็นระบบเดิมนะครับก็คือไม่มีเจ้าภาพนะครับในรอบแรกก็เตะกันแบบเยือนสองนัดแล้วก็เหย้าสองนัดนั่นเองเราเนี่ยจะได้เล่นเกมเยือนสองเกมก็คือไปเยือนไม่บรูไนก็ติมอร์แล้วก็ไปเยือนอินโดนะครับแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยจะเจอกับทางด้านของฟิลิปปินส์แล้วก็กัมพูชานั่นเองนะครับก็จะเริ่มฟาดแข่งกัน ยี่สิบ ธันวาคมไปสิ้นสุดจนถึง สิบหก มกราคมนั่นเองนะครับผมได้มีโอกาสไปงานนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไฮไลท์เนี่ยมันก็อยู่ที่การไปร่วมงานของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนะฮะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแน่นอนว่าก็จะโดนสื่อมวลชนโฟกัสเป็นพิเศษเลยนะครับรวมไปถึงมาโน่โพกิ้งด้วยนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับผลการจับสลากที่ออกมานะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าทั้งบิ๊กอ๊อดเองรวมไปถึงมาโน่เองก็มีอาการหวั่นๆกับฟุตบอลอาเซียนเหมือนกันแล้วก็แล้วก็ยอมรับว่าทุกชาติแต่ละชาติในอาเซียนนะวันนี้เนี่ยพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับซึ่งหลังจบงานเนี่ยบิ๊กอ๊อดเองเนี่ยโหโดนสื่อห้อมล้อมนะครับก็ถือว่านานๆทีจะได้เจอสื่อมวลชนนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ออกงานแล้วก็ไม่ได้สัมภาษณ์สื่อเลยนะครับหลังจากที่มีประเด็นร้อนในเรื่องของผลงานทีมชาติไทยในช่วงปฏิทินที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งยิ่งไม่ได้เจอตัวไม่ได้สัมผัสแล้วก็นักข่าวเองก็ไม่ได้สัมภาษณ์ท่านเลยนะครับสำหรับบิ๊กอ๊อดนะฮะก็งานนี้เนี่ยปรากฏว่าโดนสัมภาษณ์ครับแน่นอนว่าโดนจี้ไปถึงเรื่องของคู่แข่งในสาย A นะครับคือบทสัมภาษณ์ของบิ๊กอ๊อดคราวนี้เนี่ยไม่ได้มีวลีเด็ดหรือว่าจะมีคำพูดที่สื่อเนี่ยสามารถนำไปพาดหัวอะไรได้เลยนะครับ <laughs> ก็คือพูดแบบกลางๆพูดแบบยอมรับว่าทีมชาติไทยเองยังไม่ได้ก้าวข้ามอาเซียนไปแบบถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่าประมาทคู่แข่งนะครับทุกชาติก็มีพัฒนาการที่ดีที่มีสิทธิ์คว้าแชมป์กันหมดนะครับและสำคัญเองเป้าหมายทีมชาติไทยก็แน่นอนว่าต้องการเป็นแชมป์อยู่ดีนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วนะครับไปดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยที่ต้องยอมรับว่างานนี้เนี่ยอาจจะเสียงอ่อยๆนิดๆเนี่ยไปดูแล้วกัน
เป้าหมายของเราในครั้งนี้เป็นยังไงอะไร
ครับก็ก็เป็นเรื่องปกติของความคาดหวัง ความ คาดหมายหรือเป้าหมาย ทุกทีมก็ต้องมีความคาดหวัง มีเป้าหมาย ในการแข่งขันเหมือนกันหมดทุกชาตินะครับ คือ ทุกทีมทุกชาติต้องการชัยชนะ นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของกีฬา เพราะฉะนั้นไม่เลือกไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมชาติไทย ก็คาดหวังเช่นเดียวกันกับทีมชาติอื่นๆ ไม่ใช่ว่าทีมชาติใด หรือชาติใดชาติหนึ่งในอาเซียนเหนือกว่าชาติใดชาติ ทุกชาติ พัฒนาทุกชาติมีศักยภาพ ทุกชาติมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะ เหมือนกันเท่ากันครับ
เป็นไงฮะคุณผู้ชมอาจจะเสียงอ่อยๆนะครับไม่ได้มีวลีเด็ดไม่ได้มีไม่ได้มีคำพูดเด็ดๆที่สื่อมวลชนจะไปขยี้ต่อได้เลยนะครับก็ถือว่าอาจจะพูดแบบ safe safe อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนก่อนแล้วนะฮะที่แบบคุยกันทีก็โหมีคำพูดเด็ดๆตลอดเลยนะครับอ่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่นานๆเนี่ยสื่อนะครับจะได้เจอท่านตัวเป็นๆสักทีหนึ่งหลังจากที่ไม่ค่อยได้ออกงานเลย <laughs> ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งมาโน่เองเนี่ยเขาพูดถึงระบบแข่งขันเหย้าเยือนและไม่มีเจ้าภาพในรอบแรกด้วยนะครับเขาบอกว่าเป็นงานหนักมากเลยนะครับสำหรับมาโน่เองแล้วก็คราวก่อนที่ได้แชมป์เนี่ยมันเล่นเป็นสนามกลางไงแล้วก็เป็นระบบ bubble ช่วงนั้นเป็นโควิดระบาดหนักอยู่นะฮะในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็ทำให้เราก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของความกดดันการต้องไปเยือนด้วยและสำคัญมีไปเยือนอินโดนีเซียก็ต้องบอกเลยว่ามาโน่เขายอมรับว่าเป็นงานที่หนักอยู่เหมือนกันในการที่ไปเยือนอินโดนีเซียนะครับรวมถึงไปเยือนติมอร์หรือบรูไนชาติใดชาติหนึ่งก็ถือว่าหนักอยู่ด้วยเหมือนกันก็คือมาโน่เขาก็ยอมรับเรื่องนี้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นงานหนักนะครับพูดถึงชุดตัวผู้เล่นอีกเนี่ยก็มาโน่ก็ยอมรับว่ายังอยากที่จะได้ผู้เล่นดีที่สุดนะครับในเซตที่จะไปป้องกันแชมป์คราวนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องโฟกัสไปนักเตะที่อยู่ต่างประเทศทั้งเจชนาทิพย์สุภโชคสารชาตินะครับชาววัดวีรชาติเองนะครับเขาก็อยากได้แหละนะครับก็ผมให้ชุดนี้ว่าเป็นชุด Happy Meal ชุดแบบจัดเต็มที่จะต้องไปป้องกันแชมป์แล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดให้ได้นั่นเองนะครับมาโน่ยังอยากได้อยู่แต่ทีนี้เนี่ยมาโน่บอกว่าก็ต้องดูว่าปฏิทินการแข่งขันแล้วก็ ทั้งสามคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะพร้อมมาเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่อย่างไรซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนะฮะว่าจะมีการพูดคุยกับสมาคมแล้วก็ตัวนักเตะเองอะไรอย่างเงี้ยครับต้องรอดูการจัดการอีกทีนึงซึ่งในเรื่องของการเก็บตัวก็อาจจะไม่ไม่เหมือนคราวก่อนแล้วนะครับที่เก็บตัวกันห้าวันแล้วก็ไปเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคงคงไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล AFF ครับเที่ยวนี้นะครับก็รอดูแล้วกันนะครับเชื่อได้เลยว่า AFF ครับปีนี้เนี่ยก็น่าจะมันแน่นอนครับระบบการแข่งขันกลับมาเหมือนเดิมมีเหย้าเยือนด้วยนะครับความเข้มข้นมีมากขึ้นแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในชุปรัชญา Channel นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ